ครับมาดูว่าไฟโคมหรือไฟฉายที่ชาร์จไม่เข้าเนี่ย นะ เราจะทำยังไงนะครับชาร์จยังไงก็ไม่เข้านะอันนี้ ไม่มีไฟแล้วนะครับเสียมานานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีบอกนะขวดที่เราเห็นนี่แหละนะ คือน้ำกลั่นครับน้ำกลั่นนะน้ำกลั่น
อุ้ย
นะเราจะเอาใส่น้ำกลั่นนะถอด ไฟฉายออกมานะครับแล้วก็เอา ที่ใส่น้ำกลั่นออกมานะเทไม่มีน้ำเลยครับนะ เพราะปกตินี่ที่ว่าแบตแห้งแบตแห้งเนี่ย
อืม
มันก็มีน้ำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นน้ำกลั่นนะครับถ้าน้ำกลั่นมันแห้งเนี่ย ยังไงมันก็
เห็นแล้วว่า
ฉายไม่ได้ครับไม่ติดนะ
เนี่ยตายคุณ
เราหาสลิงมาอันนึง นะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูที่
เขาเป็นตายกับมันใส่
อยู่ที่ตรงนี้มันแกะออกง่ายๆครับเนี่ย
โทรหาในเด้อ
มันมีสองรูอยู่ตรงนี้ กลางๆเนี่ย เราฉีดใส่สองข้าง นะครับ ฉีดใส่สองข้างเนี่ย เมื่อฉีดใส่แล้วเนี่ย นะครับ เราก็จะสามารถนะนำไฟฉายของเราเนี่ย มาใช้ได้ไหมนะอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่าไฟฉายตัวนี้มันเก่ามากอยู่นานมากแล้วนะว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับ มาดูเลยนะครับ นะ เราฉีดใส่
ก่อนจักร้อย
โอเคครับประกอบ
ฮะ
ทีนี้เราก็ประกอบครับ
ก่อนจักร้อย
ประกอบเสร็จก็มาเสียบไฟดูครับ เสียบไฟ แล้วก็ นะเมื่อเราเสียบไฟนี่ก็ปล่อยไว้นะ จนกว่ามันจะชาร์จเต็มนะครับ มันชาร์จเข้าไหมเอาไฟ ขึ้นไหม ไฟขึ้นโอเค เสียบไว้ คราวนี้มาถอดดูนะครับ หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับมาถอดดูไฟซิติดไหม โอ้ติดครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ นะ นี่เห็นไหมครับ ไฟฉายเก่านี่นำมา ทำใช้ใหม่ได้นะครับติดสว่างเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ